เอาสวัสดีตอนเช้ามืดครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ประมาณ ตีห้าแล้วครับ ตกหมองเรียบร้อยแล้วก็รอกู้นะครับ โอ้เดือนแจ้งนะพี่น้องได้อมื้อนี้ เดือน ลมบ่อยๆซี่ หนาวๆจะหน่อยอากาศพอดีพอดี ไล่หมอกคือเก่าพี่น้อง ลุ้นกัน วันนี้ได้ส่องตูมื้อนี้ฉันได้จากตูเด้อ มาลุ้นกันครับผม เอากู้เลยบัดนี้พี่น้องเอ้ย ฮอตมองกู้แล้วฮะลุ้น ลุ้นลุ้นลุ้น โอ้นึกว่าป่า น้องเอ้ยถึงวุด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  ป่าโตขึ้นมาแล้วเป็นขอนไม้ซะ โอ้ นึกว่าป่าเฮ็ดบุบบับบุบบับ มาแล้วมาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับผม โอ้ ตามักบาทพะเนิน โอ้โห มาแล้วมาแล้ว ตาขาวใหญ่ อู้ดิ้นให้ แต่เย็นเย็นดิ้นแถวนี้นี่ โอ้พี่น้อง ตัวแรกมาแล้ว โอ้โห หมดตอนนึงจะได้เนาะ คนมาใหญ่ไง ขึ้นมา ปั่นป่าพี่น้องเอ้ย อ่ะขึ้นมาอู้ห่อนนะ ปาที่ตัว ปาที่ตัว นี่เป็นแต่ป่าพี่น้องเอ้ย โอ้โห ปาด เมิด หมองก็เมิด อ่า <laughs> ขนาด ปาดโถ่ เก็บเข้าฝั่งไว้พี่น้องปลาไปก็บ่ได้คลองอีก ปลา โอ้ นึกว่าปลา ก็ปลาปานนี้แล้วพอแห้ง สามเม็ด บ่หรอปลาปานนี้ มัดพี่น้องเอ้ยบ่ได้แล้วจักตัวแล้วมันเด้ แต่ตัวเดียวนั่นแหละ โอ้โห พี่น้องชมปั๊บมาเลย เอาได้การแล้วป่านนี้ รอดตายแล้วพี่น้องบ้านนี้ โอ้ของแท้เลยประหยัดเนี่ย เงี้ยงพักก่อน โอ้โห เงี้ยงพักก็แข็งขนาดนี้พี่น้องเด้อ มีอีกตัวบ่เห็นปุ๊บปุ๊บมืออีกเด้อ โอ้ ขนาดแข็งขนาด ตัวนี้ประมาณห้าขีดพี่น้องตัวนี้ ประมาณห้าขีด ขนาดขนาดไปต้ม ต้ม ต้มปิ้งสร้างแกงมกได้หมดพี่น้องค่าขนาดแหละปลายาง ปลาน้ำโขงมันแซ่บกว่าปลา น้ำมันนอกเลยครับพี่น้อง น้ำไหลเนาะ อืมพูด มาห้าขีด ขนาดขนาดอื้อ หนักขนาดพี่น้องเอ้ยมองกันเลย เอาซ้ำท้ายแล้วเนี่ยสี่ป้อมพี่น้อง ลุ้นกัน สี่ป้อมสุดท้ายนี่ เอาอีกตัวนึงเนาะ หัน มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว <laughs> เอ้ยตัวน้อยตัวน้อย เอาเอาคือกัน ตัวน้อยพี่น้องไอ้ตัวนี้ เออ ประมาณมาสุดท้ายเนาะ มันประจมมันก็บ่มาเนี่ยป่าเนี่ย มันมีอีกเหรอทางหน้า ตัวเล็กตัวเล็ก ลูกมันสะบอตัวนี้เนาะ ครับพอได้พี่น้องเอ้ยมาแล้ว พอได้อยู่ได้กิน ครับ โอ๊ยแม่เกือบตกน้ำ โยนั่นมีอีกได้พี่น้องได้ป่ะนี่ คือคือเห็นมียักษ์กับมือ เอามาลุ้นกันพี่น้องมันนำได้อีกก็บ่ แล้วนี่ก็ไปไล่มองน้อยอีกได้ป่ะนี่มองสามเซนครึ่ง ปลาข้าวปลากระจายโลหะไปแล้วครับ โอ้ แจ้งแล้วนี่กัน เม็ด มันคือยึกยักคือได้สัน ทำมือปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บเห็นไปแต่คือเท่ อ้าวมัน ยุ่งป่ะเนี่ยนี่ โอ้ยพี่น้องเอ้ยมันปีนมัดน้ำแห้งขนาด ลูกนักป่านนี้มันก็ยังปีน เอาขออีกสักตัว น้องปอมสุดท้าย เน็ต มา มามา ได้ไหมเลยพี่น้องรู้ไหม ไม้นะ ประมาณสามเมตรพี่น้องเอ้ย นำมาไว้หาดนี่แหละครับ หาดเนี่ย หาดทราย กลางคลองได้พี่น้องได้หาดกันเลย ไปหาดนี่แหละ ตอนนี้ก็ ตกมองสามเดือนครึ่งเรียบร้อยแล้วครับเจ้านั้นก็กู้แล้วครับนี่ มันน้ำมันบ่มันเอาขอเอาไม้ออกก่อนพันนี้ มาลุ้นกันพี่น้อง สามเซนครึ่งครับบัดนี้ แปดเซนได้ไปละมา เรียบร้อยละกู้เรียบร้อยแล้วก็สามเซนครึ่งอีกบัดนี้ เอา มาลุ้นกันครับผม สามเซนครึ่งพี่น้องเอ้ยได้ปลาข้าวไป ย่างบ่มีแต่คนสั่ง ปลาข้าว ย่างกันโอ้ขายโลละ ห้าร้อยคนนี้ครับปลาแห้งก็ได้ ได้โลนึงก็ ปลาก็ห้าโลคนนี้ครับจังได้โลนึง แห้งมาแล้วสิได้โลนึงครับห้าโล ปลาดิบปลาดิบห้าโล โอ้ปีกายที่บันทึกหลายๆสาวโลครับ น้ำมือนี่เต็มหมดเลยครับพี่น้อง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว หัดไปซะหมด มาแล้วพี่น้องมาแล้วโอ้โหโอ้ มาแล้วตัวแรกตัวแรก ปลาขาวปลาขาว ขาวงามให้ได้พี่น้องเด้นี่ โอ้ตายตาย ตัวแรกมาแล้วตัวแรกมาแล้วได้ย่างแล้วมื้อนี้ เอาเรือบัดนี้คือมีดเทสัน อ้าวตัวเดียวเนาะ ไหนอีกแม่ เอ็ด โอ้เต้นข้ามเลย โอ้ อีกตัวนึงอีกตัวนึงพี่น้องมาแล้ว โอ้ตัวนี้ปักใหญ่เลยตัวนี้ ปิ้งก็แซ่บ ตัวบักใหญ่เลยตัวนี้พี่น้องเนาะ โอ้โหมีสามตัว โอ้ นี่ มันเยอะขนาดพี่น้องเลย มาแล้วมาแล้วมาเรื่อยๆเลยพี่น้อง เอาจะย่างละมื้อนี้เบิ่งละ อู้ตัวใหญ่ขนาดพี่น้องเอ้ย โอ้โหพี่น้องตัวนี้ ปิ้งนี่ค่าขนาดเลยพี่น้องปลาข้าวเนี่ย ได้ย่างแล้วครับมื้อนี้ มีแต่คนสั่งพี่น้องเอ้ยทางไกลทางใกล้เขาก็อยากกินนะ ปลาย่างปลาแห้ง โอ้โห สอง โอ้มาอีกมาอีกสอง สร้างใหม่แล้วมองพี่น้องเอ้ยขาดมัดมอง โอ้ ออกเด้อผู้ดอก สี่ตัวพี่น้อง อ่ารับประกันความ มาแล้วเหลือพันกันมาแล้วพี่น้อง ถ้าจำปาถ้าจำปาก็มาออกมาแล้วมันแจ้งละ กดแล้วบ่บ่ มาเรื่อยพี่น้องเอ้ยพี่มาเรื่อยๆ มาเรื่อยๆครับ โอ้โหมาอีกมาอีก สอง โอ้แบบหวานมันคือบ่เข้ามื้อนี้มันคือเข้าดีแท้มื้อนี้ เป็นน้ำแห้งพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ รู้จักเลยเด้ถ้าน้ำแห้งแล้ว ปลามาโลด มาฮอดฝั่งแล้วพี่น้องบ้านนี่ ดวงอาทิตย์ก็ขึ้นแล้ว ลุ้นมาเบิ่งปลากันด้วยมันมีปลาตัวแดง ฮอด เนาะ พูด ปลาข้าวขนาดพี่น้องเอ้ย โอ้ยขนาดขนาดในการในการ ไปย่างพี่น้องเอ้ย มีแต่ผู้สั่ง เอาขึ้นไปแล้วครับบ้านนี้ สวยแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจเด้อครับพี่น้องเด้อ คลิปนี้ไว้ซ้ำนี้แหละครับเนาะ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมนะครับเออสวัสดีครับ